พาไปดูบรรยากาศนะครับที่บริเวณพื้นที่โครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไสนะครับ ไทยลาวสัมพันธ์ชื่นมื่นครับ รองนายก 2 ประเทศ ร่วมกันเทคอนกรีตเชื่อมสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไซ เผยความคืบหน้าแล้วขณะนี้ 98% โดยกำหนดเปิดใช้งานในปลายเดือนธันวาคม 2568 นี้ครับ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแห่งราชอาณาจักรไทย และนายเสลิมไซ กมมสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นผู้แทนรัฐบาลของสองประเทศ ร่วมเทคอนกรีตเชื่อมสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไซ พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของทั้งสองประเทศร่วมในพิธี โดยขณะนี้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไซ มีความคืบหน้าโครงการอยู่ที่ร้อยละ 98.905 และมีกำหนดเปิดใช้งานในช่วงปลายเดือนธันวาคม 2568 นี้ ก็คือเหลือไม่ถึง 2% แล้วนะครับคุณผู้ฟัง 98.9 นะครับ โดยในฝั่งของราชอาณาจักรไทยมีดร.ทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยดร.มณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ขณะที่ฝั่งสปป.ลาว มีท่านงามประสงค์เมืองมณีรัฐมนตรีกระทรวงโยธาธิการและขนส่ง ธนิตาขัตติยะรองรัฐมนตรีกระทรวงโยธาธิการและขนส่ง ท่านนางฟองสมุทรอัลละวันรองรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศร่วมในพิธีเป็นสักขีพยานนะครับ พร้อมด้วยข้าราชการระดับสูงนะครับ แล้วก็สักขีพยานผู้บริหารต่างๆนะครับ หน่วยงานต่างๆ ร่วมเป็นสักขีพยานในการเทคอนกรีตเชื่อมสะพานนะครับ ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่า ในนามของรัฐบาลไทย รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานฝ่ายกิจสังคม ความปลอดภัยในการเดินทาง มุ่งเน้นการเชื่อมโยงและความคล่องตัวในการขนส่งกับประเทศเพื่อนบ้าน ไปสู่ศูนย์กลางภูมิภาคอย่างไร้รอยต่อ โครงการนี้ยังสอดรับกับกรอบความร่วมมือในระดับอนุภูมิภาค ได้แก่กรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคแม่น้ำโขง และยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่น้ำโขง ซึ่งไม่เพียงพัฒนาโครงข่ายถนน หากยังยกระดับระบบโลจิสติกส์ให้ทันสมัย และมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะในบริบทที่มูลค่าการค้าชายแดนไทยลาว
เรียน ท่านสุริยะจึงรุ่งเรือง
ปัจจุบันมีมูลค่ามากกว่า
ท่านรองนายกรัฐมนตรี
2,800 ขออภัยครับมากกว่า
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
28,000 ล้านบาท และมีศักยภาพที่จะเติบโตยิ่งขึ้น
ท่านเสลิมชัยกรมสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
เมื่อสะพานเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ ซึ่งจะเชื่อมต่อไปยังเส้นทางโลจิสติกส์สำคัญ
ท่านทรงศักดิ์ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและภริยา
รวมถึงท่าเรือน้ำลึกของเวียดนามด้วย
ท่านมณพรเจริญศรี
ครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของโครงการก่อสร้างนะครับที่วันนี้
เกียรติจากทุกท่านนะครับ
มีความคืบหน้าไปอย่างมากเลยนะครับ
ก็ได้รับเกียรติมาร่วมแสดงความยินดีและเป็นส่วนหนึ่งในพิธี เทคอนกรีตอย่างต่อเนื่องนะครับ
98.9% นะครับ
จากได้เตรียมต่อสะพานพาณิชย์จังหวัดบึงกาฬ
ก็นี่แหละใกล้เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวสะพานเองนะครับ
มูลค่าการค้ารวมตั้งแต่ต้นปีปัจจุบันนายจะเพิ่มสูงขึ้น
สำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไซนะครับเกิดขึ้นจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปีพุทธศักราช 2562 และเริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช
ตัวเลขเหล่านี้ที่ นี้ คำไส้ ไปที่เรื่อง ที่เทคอนกรีตเชื่อมต่อแนวผ่านลำคลองรัฐบาล
2563 มีเป้าหมายเพื่อเชื่อมโยงการเดินทางขนส่งและโลจิสติกส์
เขตเมืองบึงกาฬ ต่อสองรัฐบาล
เชื่อมโยงเศรษฐกิจการค้าการลงทุน
และอาเขตเชื่อมของสองฝ่าย
และการท่องเที่ยวระหว่างประเทศไทย
เพื่อเอาใจใส่ และซุกยู้การออกแบบและอำนวยความสะดวก
ลาวและเวียดนาม ผ่านเส้นทางหมายเลข 8 หรือว่าเส้นทาง
การ
R8
ระหว่าง
ใน
ไทย
สปป.ลาวโดยมีเส้นทางโครงการเชื่อมต่อทางถนนหมายเลข
ให้ สินค้าไทย ที่อยู่ทุกรายละเอียด
222 อำเภอเมืองบึงกาฬ
ไม่ว่าจะเป็น ของขวดที่ออกแบบภูมิภาคที่เต็มไปด้วยมนต์คดี
กับถนนสาย 13 เมืองปากซานแขวงบอลิคำไซ การก่อสร้างโครงการประกอบด้วยสะพานความยาว 1,350 เมตร ถนนเชื่อมต่อความยาว 15 กิโลเมตร
รูป
อาคารด่านพรมแดนและจุดสลับทิศทางจราจร
ผสมผสานการออกแบบของโครงสร้างคอนกรีต
พร้อมการติดตั้งระบบเฝ้าติดตามความปลอดภัยผ่านอินเทอร์เน็ต
ที่ทันสมัย ขนาดเส้นทางจราจร ระยะทางกว่า 1,350 เมตร
การออกแบบทางสถาปัตยกรรมของสะพาน ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรูปลักษณ์ของแคน
ท่านรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านอันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมร่วมไทยและลาว
ท่านทรงศักดิ์ทอง และแห่งความร่วมมือ
สื่อความหมายถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นที่มีมาอย่างยาวนาน
และมิตรภาพ อันแน่นแฟ้น
ระหว่างสองมิตรประเทศ
ระหว่างสองประเทศ
ปัจจุบันโครงการก่อสร้างนี้มีความคืบหน้าแล้วกว่า
และเป็นแกนสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม
98% นะครับแล้วก็เตรียมที่จะมีการเปิดใช้งานในเดือนธันวาคม
และความมั่นคงร่วมกัน
ปี
สะพานแห่งนี้
2568 นี้
ยังเป็นส่วนหนึ่งภายใต้ยุทธศาสตร์
นะครับก็ถือว่าเป็น
และแผนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
ความคืบหน้าอย่างยิ่งนะครับสำหรับตัวสะพานเองนะ แต่ว่าโจทย์ที่สำคัญนะครับพี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬของเรา
ด้าน ในอนุภาค แม่น้ำโขง
สะพานจะเสร็จแล้วนะครับเรา
และยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐ
นอกจากเรื่องของการเดินทางขนส่ง
กิจวดี เจ้าพระยาแม่น้ำโขง
เรื่องของเศรษฐกิจที่เป็น
ซึ่งไม่เพียง พัฒนาโครงข่ายถนน
บริษัทต่างๆขนส่งสินค้าต่างๆ
ยิ่งขึ้น เมื่อสะพานเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ
ของไทยแล้วเนี่ยนะครับ ในพื้นที่บึงกาฬเนี่ยเราอาจจะต้อง
ซึ่งจะเชื่อมต่อไปยังเส้นทางโลจิสติกส์สำคัญเวียดนาม
มา คิดกันแล้วว่าเราจะต้อง
ราชอาณาจักรไทย
ดำเนินการอย่างไรเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากตัวสะพานนะครับ
และยุโรป เชื่อมระหว่าง จังหวัด
อย่างเช่นว่าเรื่องของ
อุบลราชธานีและแขวงสะหวัน
การท่องเที่ยวต่างๆนะครับ หรือว่าการไปตีตลาดเพิ่มเติมสำหรับสินค้าต่างๆของบึงกาฬนะครับ
ซึ่งจะช่วย เติมเต็มโครงการ
โดย
ตามแนวระเบียงเศรษฐกิจตอนใต้
ผู้ประกอบการต่างๆในพื้นที่ของเรานะนี่ก็จะเป็น
ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ประโยชน์ที่สุดนะครับคุณผู้ฟังนอกจากเรื่องของการเดินทางที่มีความสะดวกเรื่องของการขนส่งสินค้า
ทั้งยังเป็นเส้นทางเชื่อม โยงความรุ่งเรือง
ซึ่ง
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นสินค้าจาก
ต่อประชาคมจังหวัดบึงกาฬ
ประเทศไทยของเรานี่แหละ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่บึงกาฬนะฮะผู้ประกอบการก็ไม่ใช่คนบึงกาฬนะครับแต่ว่าถ้าจะได้ประโยชน์สูงสุดนะผู้ประกอบการถ้าเป็นคนบึงกาฬด้วยนี่ก็จะเป็น
บริคำไซ ตลอดจนเป็นรากฐานสำคัญ ในการพัฒนาความสัมพันธ์ และความร่วมมือ ระหว่างราชอาณาจักรไทย
เรื่องที่ดีมากๆนะครับ อันนี้เราก็
และสาธารณ
อาจจะต้องมีการดำเนินการกันเหมือนกันนะในอนาคตเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดเกี่ยวกับ
รัฐ ประชาธิปไตยประชาชนลาว ให้มั่นคงสืบไป
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่
ขอบคุณครับ
5 ตรงนี้นะครับคุณผู้ฟัง
ขอบพระคุณท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
คราวนี้ใน
ถือว่าเป็นพิธีกรรมสำคัญทีเดียวนะครับคุณส
วันเดียวกันนะครับ วันที่ 6 มิถุนายนนอกจากเรื่องของการเทคอนกรีตเชื่อมสะพานแล้วนะครับ ทางผู้แทนรัฐบาลของทั้งสองประเทศนะครับ ระหว่างราชอาณาจักรไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ได้มีการร่วมลงนามบันทึกความตกลงการมีกรรมสิทธิ์การใช้การบริหาร และการบำรุงรักษาสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ที่ห้องประชุมเดอะวันคอนเวนชั่นฮอลล์โรงแรมเดอะวัน อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้มีการร่วมลงนามบันทึกความตกลงการมีกรรมสิทธิ์ การใช้การบริหารและการบำรุงรักษาสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 กับท่านงามประสงค์เมืองมณีรัฐมนตรีกระทรวงโยธาธิการและขนส่ง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม กล่าวถึงนะครับว่า สะพานมิตรภาพแห่งนี้มีกำหนดเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในปลายปีนี้ ความคืบหน้าขณะนี้คือ 98% โดยจะทำให้การขนส่งสินค้า ความสะดวกมากขึ้น จะเดินทางท่องเที่ยวได้มากขึ้น เกิดการสร้างรายได้ทั้งในระดับประเทศ ชุมชนท้องถิ่น คุณภาพชีวิตของประชาชนทั้งสองฝั่งโขงก็จะดีขึ้น แล้วก็สะพานแห่งนี้จะเป็นสายสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างไทยและสปป.ลาวตลอดไปนะครับ พร้อมกันนี้นะครับ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับ อยากให้ฟังเสียงสัมภาษณ์จากท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของไทยกันสักหน่อยนะครับ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับ
เรื่องงานวันนี้หน่อยค่ะว่าจะสามารถส่งเสริมเศรษฐกิจการค้าสองประเทศยังไงบ้างค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่วันนี้ การก่อสร้างสะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่5นะครับจากบึงกาฬไปทาง บริคำไสของประเทศ ลาวนะครับ ซึ่งสะพานเนี่ยนะครับ มีการศึกษามาแล้วนะครับว่า มูลค่าเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยในสะพาน5แห่งเนี่ยมันจะประมาณสัก 28,000 ล้านนะครับแต่ว่าอีกหน่อยเนี่ยสะพานแห่งเนี่ยมันจะคนจะมาที่ใช้สะพานนี้กันเยอะเนื่องจากว่า จากสะพานเนี่ย มันสามารถ ข้ามไปทางลาวแล้วไปออกเวียดนามได้ โดยเฉพาะเมืองบึงกาฬนี่นะครับเป็นเมืองเรียกว่าเป็นเมือง เรื่องของยางพารา ครับเป็นหลักของ เกษตรของบึงกาฬอันเนี้ยเราสามารถส่งตัวนี้ไปได้เพราะเศรษฐกิจอันเนี้ยสะพานนี้จะช่วยมากๆเลยครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่าง2ประเทศนะครับ ซึ่ง ทางด้าน ทางลาวก็ทางตัวรองนายกกับตัวรัฐมนตรีโยธาธิการเขาก็พูดว่า เขาดีใจมากนะครับสำหรับ เส้นทางนี้ที่รีบสร้างให้เสร็จนะครับ
ตอนนี้ความคืบหน้าโครงการเป็นยังไงบ้างครับ แล้วก็จะเปิดให้บริการได้เมื่อไหร่ครับ
น่าจะเปิดได้ ประมาณสักธันวาคมนะครับ
ตอนนี้โครงการอยู่ในขั้นไหนแล้วครับ มีความคืบหน้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ 98
98% ครับ เมื่อกี้ไปที่สะพานก็เห็นว่าโครงสร้างมันเสร็จแล้วเหลือแต่ลาดโป๊ะ top up เท่านั้นครับ finishing ครับ
ครับนี่ก็เป็นเสียงของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของไทยนะครับ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ที่มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความคืบหน้าของสะพานนะครับ ว่าตอนนี้ 98% แล้วนะครับ แล้วก็มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ ในปลายปีนี้เดือนธันวาคมนะครับ เราจะได้เปิดสะพานนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ เตรียมพร้อมกันให้ดีนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับ โอกาสเนี่ยก็มักมาพร้อมกับความท้าทายต่างๆ ที่ จะเกิดขึ้นด้วยนะครับคุณผู้ฟังนะเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยเราก็ต้องมีการเตรียมพร้อมกันอย่างเต็มที่นะครับคุณผู้ฟังเนื่องจากว่าบึงกาฬเนี่ยเป็นที่ตั้งของสะพานนะครับ ก็ควรจะได้รับประโยชน์สูงสุดเนาะจากการมีสะพานอยู่นะครับคุณผู้ฟัง
นะครับ เป็นความร่วมมือครั้งสำคัญครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ว่าด้วยเรื่องของกรรมสิทธิ์การใช้การบริหารและบำรุงรักษาสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไซบอลิคำไซบึงกาฬ
อีกครั้งหนึ่ง ขอเสียงตบมือชมเชยจากบรรดาท่านให้กับพิธีลงนามได้สำเร็จลงของสองรัฐบาลลาวไทยพวกเราในวันนี้ ไทยได้มอบของขวัญที่ระลึกให้กับท่านรองนายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และขอเสียงตบมือชมเชยดังๆในวันนี้
และสปป.ลาวนะครับ หลังจากสัมพันธ์อันดีนะครับระหว่างไทยและลาวนะครับ
ศาสตร์ของวันนี้ฉะนั้นขอเสียงตบมือชมเชยดังๆให้กับรัฐบาลทั้งสองประเทศลาวไทย
พลังความร่วมมือครั้งสำคัญนะครับของ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา